พายแล้ว
กลางไม่เกิน40ไปพายครับ จากธนากรแดง สิงห์ปทุมน้ำเงิน ลงพายออก
มาแล้
เอาละเว้ยถ้าไม่ออกหมอปีตายแน่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงจากธนากรล่องน้ำแดงพายกับล่องน้ำน้ำเงินเอาละเว้ยสิงห์ปทุมไล่บทในเบียดหมาเรือทนายโชคชัยอ่างแก้วเขาบอกว่าทนายเจอทนายรายการนี้สจวิจักรไม่เกี่ยวเพราะสจวิจักรพายลำเดียวคือจักรนารายเอาละเว้ยล่องน้ำแดงจากธนากรจากธนากรจะหนีรอดปลอดภัยในเมื่อสิงห์ปทุมไล่บีจะขี่คอไล่บีจะขี่คอถ้ามองอย่างนี้แล้วก็จะขี่ได้หรือไม่ได้
ว
เอาแล้วครับดูสิว่าทนายแบงค์ประกรณ์สิงห์พันธ์ขอท้าดวลทนายต๋องโชคชัยอ่างแก้วเอาแล้วโว้ยคู่นี้ของดีจากปทุมธานีขอท้าดวลของฝากจากเมืองเหนือสีขาวๆจากจังหวัดน่านดูสิว่าไอ้หนุ่มเมืองเหนือจะขาวบ่อใสปิ้งไหมในเมื่อดูตามสายตาเรือดีสิงห์ปทุมเริ่มจะหิ้วหนีมาแล้
เรือทนายชะกันเรือทนายเอาแล้วครับผู้ใหญ่บ้านไม่เกี่ยวนั่งภาคเรืออยู่ข้างๆดูสิว่าล่องน้ำแดงจากธนากรจากธนากรเอาแล้วครับจากวัดแสงดาวดูสิว่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมนำหน้ามาก่อนจากธนากรจากธนากรจะไล่ตามทันหรือไม่ทั
ว
ทันหรือไม่ทันนะครับระหว่างเรือเหนือก็คือจังหวัดน่านกับเรือภาคกลางปทุมธานีกดไปผายตีหนีขึ้นมากดไปผายตีแรงแสงหนีขึ้นมาประเภทเรือยาวกลางสิงห์ปทุมค่อยๆตะเกียกตะกายแล้วก็หนีนำขึ้นมาว่าแล้วจากธนากร
น
ครับก็ถือว่าเอาละครับไม่เป็นไรครับจากธนากรก็ไปชิงอันดับ 5 อันดับ 6 ครับส่วนสิงห์ปทุมก็จะไปเข้าเจอกับเจ้าแม่ประดู่เงินครับ ต้องติดตามกันต่อไปครับล่องน้ำน้ำเงินครับสิงห์ปทุมชนะครับในเที่ยวนี้